สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกันอีกแล้วทางช่องลุงวิมลคนทำเกษตรพี่น้อง แต่สำหรับเช้ามื้อนี้พี่น้อง เช้าวันอังคารที่เจ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้องพามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน ตลาดโคกเจริญ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนคร พามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพี่น้องพามาสอบถามราคาควายราคางัว ก็สำหรับมื้อนี้ก็เริ่มไล่แต่ลงแต่ตั้งแต่ ควายลงไปพี่น้องมันว่ามันคือมันเทิงอยู่แล้ว มื้อนี้ควายก็หลายคือเก่าพี่น้องหลายคือเก่า เอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อ กดติดตามไว้นำนะพี่น้อง เขาเจ้ามาเขาเจ้าก็ขายเลยเนี่ยเป็นฝูงเลยอะไรคือเป็นเทิง อืม โอ้เพิ่นจะขายลูกซะก่อน <laughs> ขายเป็นฝูงยกฝูงเลย นี่พี่น้องยกฝูงจักบาทละฝูงนี่ ลุงคนน่ะจักฝูงจักบาทละฝูงนี่ หกหมื่นปลายโอ้บดฝูงเลย ค่อยพอเพชรเนาะค่อยงาม ค่อยเถิกใหญ่พอพัน เสื่องเป็นอะไรเนาะ
ครับเสื่องเป็นแล้วครับเสื่องเป็นแล้ว
เสื่องเป็นแล้วเด้อพี่น้องเด้อเพราะลูกบอกยังฮะ
ของลูกช้างอุดรครับ
โอ้ลูกสร้างอุดร
ครับช้างอุดร
สูงหลายไปไหนบ้านี่
สูงร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบวกบวก
ครับ
สร้างอุดร
ช้างอุดร
ได้จักปีเลยฮะ
กล้วยสามปีเนี่ยครับ
ควายสามปีเด้อเพิ่นว่าพี่น้อง นี่ โอ้ถ่ายก็ดีอยู่ตัว สร้างอุดรบัดนี้
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบถ่ายบอกใหญ่หน้าหนาเลย
เป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ
นี่พี่น้อง เนาะ
สูง
ราคาเปิดไปหลายไปเลย
ไว้หกสิบห้าต่อรองได้
หกหมื่นห้าพัน
ครับ
นี่ราคาห้องไว้ซื้อๆพี่น้อง ราคานี่ยังต่อรองได้อีก
ต่อรองได้ครับ
พร้อมผสมได้เลยนี่พี่น้องเอาไปผสมได้เลยนี่งามๆเนาะ
ผสมได้เลยครับหู้เชียงดี หู้เชียง บอกนี่
ราคายังต่อรองได้ห้องพ่อเพชรเบอร์ติดต่อเบอร์
ต่อรองได้ครับ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ห้าห้า
ห้าห้า
สี่สี่
สี่สี่
หนึ่งหกเก้าครับ
หนึ่งหกเก้า
ครับ
พ่อเพชรห้อยเพชรเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้
งามคำตะกร้าครับ
พ่อใหญ่เพชรค่อยงามเพิ่นว่าคำตะกะ
ยังมีพอพันหลายอยู่
เนาะ พอพาดหลายอยู่ตัวน้อยก็มีตัวใหญ่ก็มี
คุ้มน้อยก็มีครับน้อยก็มีราคาสามหมื่นสามหมื่นมีครับแม่พันมี
มักใส่ใดโทรไปโลดเนาะ นี่เพิ่นว่า แม่พันธุ์ก็มีพ่อพันธุ์ก็มี
ครับ
ตัวน้อยตัวใหญ่มีทั้งเบิด
ครับ
ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามาเลยพี่น้องนี่
โทรมาเลยครับ
โทรมาโทรมาพี่น้องพ่อใหญ่โอ้
สองเจ็ดสิบแปด
สองเจ็ดสิบแปดเป็นบ่ เป็นว่าตัวละเจ็ดพันมาสั่น สองตัวนี่ขายสิบแปด นักเรียนปอใด <laughs>
สอง
ปสอนุบาลบ่
เครื่องมันเป็นสีมันบ้าๆบ้องๆ
โอ้
โอ้สวดสามหมื่น
สิบแปดปฏิ
สิบแปดครับ
ราคา ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวตัวแม่นี่หมื่นสอง
บ่ โอ้เอาตัวเดียวนี่หมื่นสอง ตัวแม่ครับตัวเฮิกบ่เดือนนี่
ตัวแม่กับตัวเถิกนี่
แม่กับเถิกนี่นี่ตัวแม่นี่ ลูกบอกหยังล่ะ
ตัวเถิกแปดพันห้า
อ๋อตัวนี้แปดพันห้าตัวนี้หมื่นสอง
ตัวแม่ลูกพ่อมันครับ
พันแยกบ่ติ
ลูกแม่
ราคาห้องต่อรองได้เบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์ห้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เก้าศูนย์เจ็ดเอาพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้อง
พัน
พอพันพอพันนี่พอพันหลายหมื่น
สายอุทัยป่ะนี่
นี่จะพอ สายอุทัยวะติ
อะไรวะรอดแสนเลยหลายรอดให้จักสี่หมื่นอยู่พ่อ
อืม รอดแสน
รอดจะหกหมื่นเจ็ดบ่ได้บ่
อืม
รอดสี่หมื่นมีผู้เดียวเลยแล้วรอดแสนไหนสี่หมื่น
สูง สูง สูงสูงเท่าไหร่ล่ะนี่
อะไรวะ
สูงเท่าไหร่ความสูง
สูงร้อยห้าสิบห้าวะ
ร้อยร้อยห้าสิบพี่น้อง
ร้อยห้าสิบไทยร้อยห้าสิบห้าวะ
อืม
สองปีครึ่งบ่
โอ้แข้งขาไหมขาบักใหญ่ขาบักใหญ่สายอุทัยวะติ
เออแข้งขาใหญ่สายอุทัย เชื่องเชื่องครับ
ได้จักปีแล้ว
สองปีห้าเดือน
สองปีห้าเดือน
ครับ
สูงจนทนพี่น้องคุณนะ
พอพัน
พอพันมันสูงมัน
สายประกวดเคยประกวดสนามมึงแล้วพ่อนะ
มัน ฮะ
เคยประกวดสนามมึงแล้ว
โอ้
ผมนี่ก็สามถ้วยแล้วครับผม
ผ่าน ผ่านสนามประกวดมาแล้วเพิ่นว่านี่พี่น้อง เพิ่งถ่ายเพิ่น
ครับ
สายอุทัยวะติ
ครับผม
สายอุทัยงามๆพี่น้องเบิ่งเอาพอพัน
เปิดช่วงนี้เถื่อๆครับผม
เปิดไปหลายปานใด
เปิดไปอยู่หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้าพัน
ครับผม
โอ้หกหมื่นเก้าพันราคาห้องต่อรองเลยเนาะ
ลูกชายเจ้าดาวรุ่ง สายลุงเพชร
สายลุงเพชร
ครับเบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเสียนั่นหน้าคา
ครับเสียนั้นราคาคือเขาครับผม สนใจโทรมาเดี๋ยวนี้กันรถให้หาพันถึงเขาครับผม
เอาโทรมา เพิ่นว่าโทรมาเดียวนี่ลดหาพันทันทีพี่น้องพอพันเอาผู้ใดสนใจพี่น้องโทรเข้ามา ตัวแม่พี่น้องลูกสาวเพชรผู้แพง
ครับลูกสาวเพชรผู้แพง
อืมโอ้ หนาดีเนาะ
ครับแข้งขาดีเกิดจากแม่ร้อยห้าสิบครับนี่ครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบ
ห้าสิบครับ ลูกสาวเพชรผู้แพง
นี่พี่น้องลูกสาวเพชรผู้แพงได้จักเดือนแล้วนี่
หนึ่งปีสิ ปีห้าเดือนครับ
ได้ปีแล้วเนาะ ปีห้าเดือน
ปีห้าเดือน
นี่พี่น้องความสูงเขาเลยก็
ความสูงสูงร้อยสามหาครับ
ความสูงสูงร้อยสามสิบห้าพี่น้องลูกสาวเพชรผู้แพง
ครับ
งามงามเนื้อหนังดีพี่น้อง หางก็ดีดิหางก็ขั้วดีอยู่ เอางาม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 พี่น้องราคาเปิด
ราคาเปิดไปสี่หมื่นห้าครับ
สี่หมื่นห้าพัน
โทรมาเดี๋ยวนี้ก็ลดให้ห้าพันให้เขาครับ
ราคา ราคาห้องต่อรองได้เพิ่นว่าโทรมาเดือนนี้ลดห้าพันไปเลยพี่น้อง
ห้าพันทันทีเบอร์โทรกับศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าเก้าหนึ่งเนาะเอา
หนึ่งครับเสียนั้นราคาเช่นเดิมครับผม
เสียนั่นหน้าคาพี่น้องอ้าโทรเข้ามาพี่น้องทางพอเป็น
ครับขอบคุณครับ
อ้าพ่อปกดิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันได้ยังมาละเมื่อนี่
แต่ถ้าไอ้หนุ่มเผือก
โอ้นุ่มเผือกเนาะ นี่พี่น้อง
ตัวนี้
โอ้กกเขาใหญ่ดีเนาะ
ครับผมลูกแก้วฟ้านะ
ลูกแก้วฟ้า
มีใบมีหลอดร้อยสี่สาม
มีใบ ความสูงร้อยสี่สิบสาม
ครับอายุได้สิบเจ็ดสิบแปด
สิบเจ็ดสิบแปดเดือนนี่พี่น้องลูกแก้วฟ้า ร้อยสี่สิบสามความสูง โอ้พอพันมาหลายหมื่นพี่น้อง ปล่อยดอนเผือก แข้งขา ร้อยสี่สิบสามกกเขาใหญ่ ถ้าราคาเปิดไปหลายไปไหนล่ะ
สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพันราคาห้องต่อรองเลย
ต่อได้ลดได้ผู้ใดคุ้ยมีคุ้ยเนื้อกับเปลี่ยนได้เด้อ
โอ้คนเหนือกับเพื่อนได้พี่น้องเพื่อนว่าผู้ใดมีข้อยตัว ข้อยเหนือมาเปลี่ยนได้เลยนี่
พ่นปาน
เล็บเล็บเล็บดีเล็บดีพี่น้อง ราคาห้องต่อรองได้ไม่ยักตัวละหมื่นนี่
ตัวเดียว
เดี๋ยวตัวเดียวเนาะเบอร์ติดต่อเขาศูนย์
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
หกแปดเก้าสาม
หกแปดเก้าสามเอา
ออกเป็นกล้วยงามครับผม
พอบอกเบนควายงามด้วยพี่น้องเด้อ โอ้เขามาไว้ไว้ นี่ โอ้พันหลายหมื่นนี่
ตัวนั้นขายแล้ว
ขายหลายไปเลยนี่
ร้อยคนแล้วขายไปสี่หมื่น
สี่หมื่น ทั้งพอกเบนทั้งไก่เพื่อนขายแล้วพี่น้อง นี่สี่หมื่นเบิ่งอรวดพี่น้อง แต่ว่าเป็นพ่อพันธุ์ก็ได้ราคาดีอยู่ถ้าเป็นควายเนื้อมันบ่หอดได้พี่น้อง แต่ว่าอนาคตเป็นพ่อพันธุ์เขาเจ้าก็ซื้อขายกันได้อยู่ นี่เพิ่นซื้อกันแล้วขายกันแล้วสี่หมื่นพี่น้อง นะ อืมลูกบอกยังล่ะพ่อเพิ่น ลูกเบิ่มที่ ป้าลูกเบิ่มพันล้าน ฮะ
ควายสี่ปีห้องแปดหมื่น
ควายสี่ปีห้องไว้แปดหมื่นมาสั่นมันสูงเท่าไหร่แล้วนี่ ร้อยห้าร้อยหกคนละพี่น้อง เนาะ แปดหมื่นราคาเพิ่นพี่น้องควายสี่ปีเพิ่นว่าลูกเบิ่ม พอพัน คุณนะเหลี่ยมๆมิบๆราคา ราคาแปดหมื่นบาทติ ราคาห้องต่อรองได้ เขาไผล่ะเจ้าของเพิ่นมีเบอร์บ่ ศูนย์ยังเนาะ ศูนย์เก้าสอง แปดศูนย์แปด
ห้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ห้าห้า
เจ็ดศูนย์ห้าห้าเนาะนี่พี่น้องเจ้าของเพิ่นผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อพอพัน เอาไปสมไปเสื่องพี่น้องนี่ ลูกเบิ่มเพิ่นว่า เอาผู้ใดสนใจโทรเข้ามาสอบถามมึงเอาพี่น้องเพิ่นสี่พัน
ครับ
ว่ามีอายุอีกหน่อยเนาะ
บ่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 ได้มีอยู่เนี่ยมัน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 
เขาดอกซื้อบ่
เขา แมนมันเขาดอกก็ลูกมันยังเขาดอกเนาะ
โอ้
ลูกมันสิขายสิบสองห้าร้อย
ลูกมันนั่น
แมนกันโทรมามือนี้จังได้กันกลายมือนี้ไปมันสิได้ไปประเทศนอก
โอ้หันหันต้องต้องด่วน
ครับ
เพราะว่าเขาเจ้าจองไว้แล้ว
แมนครับ
หันสีเอาก็เอาได้อยู่
แมนเอามามือนี้ไปส่งได้แมน
เอาท่านอยู่ เอาท่านอยู่หันเอาเดียวนี้นั่นจิตตัวลูกแม่บ่ลูกผู้ล่ะ
แมน ลูกผูครับลูกผูลูกลูกกันสายพันธุ์ตัวนี้บอกยังเมื่อ
ลูกตัวผู้ บ่พ่อมันดีอยู่
แมนครับ
เนาะเห็ดพ่อพันธุ์อะไรอยู่อันแม่แม่นี่ก็ขายแล้ว
ไปแล้วครับ
เดี๋ยวแต่ลูกบ่ เพื่อจะแยก
ลูกมันเขาก็สิแยกอยู่
โอ้หันโทรมาเดียวนี่เขาจะแยกให้หมื่นสองพัน
ม่วงสองม่วงนี่
เออ
สี่ท่านอยู่
หันหันเกินหันกลับไปเมืองนอกเลย
มันเกิน
เพราะว่ามีโควต้าแล้ว
ต้องนี่ต้องไปเมียงนอกเลยมันไป
นี่ นี่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นซื้อแล้วล่ะเวียดเพิ่นซื้อเอาแล้วแต่ว่าเพิ่นว่านั่นหันสิอยากได้ต่อนั่นได้อยู่หมื่นสองว่าซั่น งามงามหันโทรมาเดี๋ยวนี้ยังทันเด้หันบ่โทรก็สวยมากก็คือก็เจ้าไปเมืองนอกเลยเบอร์เด้เบอร์เบอร์ได้บัตรนี่ เบอร์เบอร์ศูนย์หยังล่ะ ศูนย์หกหนึ่ง
สองสองหก
สองสองหก
สองสี่หนึ่งศูนย์
สองสี่หนึ่งศูนย์
ครับ
โทรไว้ไว้เด้อเด้ออันบ่
ไว้ไว้นะ
เพราะว่าเขาจิตเตรียมคือรถเลยเด้หัน
ครับ
กายเวลาละเป็นแม่ลูก ลูกคือโพนสีละสั่น
สี่พันไหมครับนี่
เอา ให้เราเอา
สี่ร้อยสี่ร้อย
หึ
สี่ร้อย
สี่ร้อย
ขายขายสี่ร้อยของผม
เอาบุมันจะกินนมใส่ละบัดนี่
ไปแพร่ครับนี่
โอ้ไปแพร่
ครับ ขายเบิดคนเดียว
โอ้แยกลูกแยกแม่บ่
เมียน
สี่ร้อย
เมียน
สี่ร้อยบ่มีหลักนี่
บ่เหลือสี่ร้อย
สี่ซื่อๆนี่
แต่น้องมันก็ขายพันหนึ่งอันโตมันก็ขายสี่ร้อย
โอ้ยนี่พี่น้องคนขายสี่ร้อย <laughs> ว่ามันลิง <laughs> อันขนลิงสี่ร้อยแม่มันไปไสบัดนี่
งานไปทางกาฬสินธุ์
โอ้แม่เมื่อกาฬสินธุ์พุ่น
เนี่ยไปขึ้นรถไปเลี้ยง
ว้ายตายซื่อๆบัดนี่ลูกอยู่ไผบัดนี่มันสิมีหมู่ หมู่หลายอยู่บ่จังว่าหมู่เขาก็ไปเวียดเบิดตัวสิอยู่กับไผบัดนี่ โอ้บู สี่ร้อยโว้ย
แม่มันเนี่ยมันเป็นแม่มันเดี๋ยว
มันคนละตัวเด้อนั่นอย่าเอาไปเด้อตัวนั้นน่ะมันบ่แม่นเด้อตัวนั้น แม่ลูก โอ้ลูกแรกบ่หรือลูกสอง นี่ลูกเพิ่นลูกแม่ลูกปู่ลูกเถิก เท่าไรราคาเพิ่นห้องไว้
เพิ่นห้องไว้สามหมื่นหกมันช่วยผมบ่
โอ้ห้วยข้าเจ้าแต่ว่าหูจักราคาอยู่ สามหมื่นหกพันพี่น้อง เพิ่นว่าห้องราคาห้องผู้ใดจะได้ก็ต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า บ่ได้ขายบ่ได้ซื้อ
ซื้อไปเลี้ยง
โอ้ซื้อไปเลี้ยง ซื้อจักบาทล่ะ
ม่านตัว
มันมาหรือมัน
ม่านตัว
อย่าว่าซื้อควายมันไปเลี้ยงเด้มันบ่ออกลูกให้เด้
เฮ็ดได้ก็บ่ม่านเนาะ
จักแล้ว ถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งแล้วบ่
ประกันอยู่บ่ล่ะพ่อ
เขาเจ้าประกันให้บ่ล่ะ โอ้ประกันนั่นท้องน่ะมีแต่ว่าลูกมันบ่ให้บ่ประกัน โอ้ ซื้อเพิ่นจักบาทล่ะ สามหมื่นสอง บ่ เพิ่นว่าประกันท้องให้แต่ว่าลูกบ่ประกัน ว่าสิซื้อไปเลี้ยงมาเลี้ยงซื้อควายมันไปเลี้ยงมันบ่ได้ลูกเลย สามหมื่นสองว่าติ ลูกแม่บ่บัดนี่
แม่
ห้วยลูกแม่ตัวลูกจักตัวฮะ เพิ่นว่าลูกแล้วสองแม่นี่สูงเท่าไหร่บัด
สามสิบเจ็ดสามสิบแปด
สามเจ็ดสามแปดพี่น้อง โอ้ก็เป็นแต่เลี้ยงนี่เนาะ ราคาสามเท่าไหร่ก็
สามสิบสอง
สามหมื่นสองพันราคาห้อง ยังต่อได้อีกของห้อยโอเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
เก้าเก้า
เก้าเก้า
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
สองห้าหก
สองห้าหกห้อยโอเนาะ นี่เจริญเสียนพี่น้องแม่ลูก ราคาห้องต่อรองเอาเป็นแม่ลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อลูกแม่ เอาผู้ใดอยากได้งัวควายเลี้ยงก็โทรเข้ามาพี่น้องโทรมาสอบถามมาต่อรองน้ำเพิ่น ราคา อยากได้หลายไปไหนบาทนี่
ได้ห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบเจ็ด หัวย่างว่าหลายตัวนี้
บ่หลายหรอก
เนาะ
เอาไว้ยังสี่ละเรียกว่าก็ได้ขาย
เจ้าน้อยก็ได้ขายแล้วเนาะทางเนี้ยเพียงในมืออย่าว่ารูปเด้เศร้าเลยว่าหรือครับว่ารูปเศร้าแล้ว
สามพันกว่าบาทสามพันห้า
แน่รูป
ครับ
รูปตลอด
ครับ
เทียละสามพันสี่พัน
มันรู้ด้วยหัวหน้าไอ้ช่วงนี้
โอ้ยยายซ้ำอยู่ช่วงไหนสิได้บาทนี่
ถ้าผู้ใดบ่รู้สิต่อกันพร้อม
โอ้
มื้อนี้
บักไหนบ่รูปนั่น
ครับ
เออในห้อยนั่น
ครับ
รูปก็สร้างมันเขาจะได้กินเราเราเบิดกิน
เราไว้กินเอาจังไง
โอ้ยอย่ามาให้ได้พูดบ่ไหว
น้อยเดียว
เจ้าเอารถบ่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 เจ้านึกรถผู้เดียวเจ้ารถ
น้อยเดียว
สิมาม่อไปสั่งผ้ามันก็ตายพอดีแล้ว
โอ้ยให้สร้างภาพกินเนี่ย
โอ้ยบ่ได้เลยเนาะ
มันจะค่อยตาย
ว้า ห่างเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนี่ยก็เนี่ย
เมื่อในลบบ่ไง
รูปสามพันมา รูปมาตลอด
รูปสามพันห้ามือ
อืม
นี่ไม่ต้องลบก็ลบ
เอานัดหนามันก็ได้อยู่
รูปกับรูป โอ้ย
ครับ
โอ้อาศัยเอานั่นนาพุ่นทั้งนาพุ่น
เอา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 ให้อันพญายวิมลพญายเนี่ย
ขายขายอะไรไปเลยคนน่ะ
เท่าไหร่
ตาม
โอ้ยโอ้ยบ่ได้เลยมันมันตามืดละบ่
หมื่นสามแล้วบ่
มันหนามืดแล้ว
มันน่าหมื่นแล้ว
บอกง่ายขายง่าย
เท่าได้ละห้อยเพชรน่ะ
สิบห้าเพิ่นห่วงเพิ่นเพิ่นจะเอามองเอาบ่สิบห้าเพราะ
แม่ลูกนี่บ่
แม่ลูกนี่แหละสิบห้ามองเอา
โอ้
มันบ่มันบ่มีอย่างจักบาทเลยฮะ
มีผมมีกับซื้อน้ำกัน
บ่มีก็ขายรถแน่
เนี่ยขายแม่ชีวิตให้เราเลย
เอาไปเฮ็ดหยัง
ขอขอให้ไปสองร้อยหัวหน้า
ว่าอย่ามาขอข่อยซื้อแข็ง
ให้เราเลย
รถรถข่อยจ้างรถ
เออมันรถรถ
รถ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 เอาตัวไม้แก้เอาตัวไม้แก้ขายเอาท่อขึ้นก็ขาย
เออ
ขายรถแต่ว่าลบอย่างเดียวมันก็เป็นท่าแล้วเนาะ
เออ
ไม่รู้
ลบก็สร้างตัวนี้ตัวนั้นเอาตัวนาเอา
เออ
ลูกค้าน้ำมันครับ
สร้างมันดอกไม่ได้ขาดทุนดอกสิบสี่
เอาตัวไม้ตัวมันเทงไหนเพิ่นไป
ซื้อมาสิบสี่ก็ได้สิบสี่คือเก่าเลยแม่งจะว่าลบอยู่
ขายให้เฮานี่
นะ
ว่าเป็นป๋าไผ่ซื้อดีก็มั่วละ
เออ
อืมแม่นแม่นแม่น
ซื้อจนรถรถเหรอเอาขึ้นรถได้เลย
ป๋าไผ่เราซื้อดีอยู่ดอกยอมรับอยู่
ขายรอด
เอาขึ้นรถ
เราเที่ยงของผมเรามันหูเนี่ย
โอ้ ลบอย่างเดียวนั่นไปตะโดนแล้ว
โอ้ยไปจะโดดแล้วเขาเหยียบข้อแอกแล้วโดดแล้วก็ห่างพี่เดิน
แต่ว่าเมียสิไล่หนีบ่ตีให้เขาไล่หนีรถไปเอาเมียเล่าปืดเขาจะพาไปเอา
แต่เมียสามคนเขายังไรขาดีบนโลนะ
โอ้ว่าเมียอะไรนี่จะไปญาติยังซ้ำเมียอะไรนี่บืดผู้หญิงบืดไหม
ครับ
ไปหาเอามายังบืดบ่อยากเว้ยแต่ว่าเงิน
เจ้าขึ้นถือกันครับ
ต้องมีเงินเด้ถ้าบ่มีเงินเขาบ่เอาเด้สิบอกให้เถอะ
เพราะว่าเจ้าขึ้นถือกันแล้วก็ห่างอยู่บนส่งไว้คนนั้นน่ะถือกันเนาะ
ต้องต้องหาเงินดีๆเด้ ถ้าหาเงินบ่เก่ง
บอกก่อนว่าหันนู่น
คนละครึ่งเนาะ
แหน่ โอ้ย
ว้ายไปหลงเงินเพิ่งเก็บกระเป๋าอยู่
อืม
กระสันมึงไปป้านุ่งกูป้ากุยป้าไปป้าไปนุ่งกูวะ
ไปยังล่ะ
เออ ไปไหน
ตัวใดเดี๋ยวนี้สิซื้อตัวใดนี่ พวกเวียดตัวใด
ตัวนี้
จักบาทให้เพิ่น
บอกสองหมื่นเก้าบอกสองหมื่นแปดห้าร้อย
สองหมื่นเก้า โอ้สองหมื่นแปดห้าร้อย
จุงควายอยู่นู่นกูช่วยลูกเมางั้น
มันขาด
หนึ่งสี่ห้า นะ
ไปได้สองหมื่นเก้า เพิ่นให้สองหมื่นแปดเอามันค่าบ่หลายตัว
สองหมื่นแปดห้าร้อย
มา
เสียอยู่ห้าร้อยนึงตัวนี้ เสียห้าร้อยแน่แก้วเราแก้วเดียวนี่ย่างไปย่างมาอยู่
อย่ามาหาน้อง
ก็บ่เอาโลดเท่าเก่าก็ได้ บ่ได้บ่มันแฟง
อยากเอาโชว์แบต
โอ้เดียว
แต่มันบอกขาดหลายแล้ว
โอ้เศร้าแปดนี่เอาแต่ขาดหลายบ่กล้าซื้อไอ้เขาขาดหลายโพด
มันขาดอะไร
ลูกขาดหลายใครใครใครซอย
โอ้ปล่อยซอยเก้าละ
คนไทยซอยไหม
อืม
เออคนไทยซอย
เออคนไทยนี่ซอยคนเวียดนี่จะตายเพราะจะตายแล้ว
ผมอยากปากเป้าดี
เวียดนี่ซอยไทยเขาจะตายแล้วติ
คนไทยละซอยมึงอยู่
เออ
ก็ร้อยสองร้อยก็ไม่ค่าย
เบาเลย
เมื่อเว้าอยู่นี่บ่ติ
เฮ้ย แต่มึงมาซื้อนี่มึงคนไทยอย่างไรสัตว์มึงก็ซื้ออยู่คน
เนาะ ไปซื้ออยู่เขมรไปเขมรบ่เออ ว่าไปเขมรพุ่นแม่
ซอยอย่างไรก็ร้อยสองร้อยก็ไม่
เออ เออ
ยังว่าไทยบ่ซอยอยู่ไทยเขาสิตายแล้ว
กูจะตายเพราะแห้งเราอยู่ดิ
ไม่ตาย
ซื้อสามลูกกระเบนได้นะ
ว่า
เนาะ
ก็อีตายแล้วมีแต่เหม็น
บ่ ไล่ไปซื้อเขมรมันดิ
พ่อขายอ่ะ
โอ
มันมีแต่เห้ม็น
โอ้ว่าไทยว่าว่าไทยบ่ซอยไปซอยเขาสิตาย
มันบ่แม่นว่าใคร
ไทยซอยเขาสิตายว่าบ่
เอาที่มึงเอาเบอร์โทรกูไว้
ไปอยู่บ้านก็ขาย
กูจะพามึงไปหาซื้อในบ้านนอก
ขายหงายแล้ว
หน่อยจะพาเวียดออกเมืองนอกดิ
เออสิพาหา
ไอ้เหนือเนาะเบิดบ่มื้อนี่ โอ้ขายดีอยู่เนาะราคาเป็นจังไดช่วงนี้
ราคากายับได้จัง
ดีจักหน่อยอยู่เนาะโอ้ว่าให้ชาวบ้านดีใจแน่
ขายบัตร
โอ้เพิ่นว่าราคาก็ดีจักหน่อยว่าซั่นบ่แม่นดีแฮงเด้อพี่น้องเด้อดีหน่อยเดียวเด้อ อ๋อ